สายันสวัสดิ์ครับ
forty-seven.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
The situation grows more tense by the minute.
Hitman ของปี สองพันสิบหก นะครับ
The consulate is under lockdown,
วันนี้ ภารกิจของเราคือฆ่า
but the protests are only a stone's throw away from full-blown riots, and Zaidan won't hesitate to unleash his troops.
ผู้โกงกินประชาชน นายธนาคาร เก่าสแตรม เบิร์กกับผู้ พัน แซนด รา
So whatever you're planning,
ซึ่งสองคนเนี้ยก็คือนายธนาคาร
time is of the essence.
เก่าเนี่ย
Good luck, forty-seven.
คอร์รัปชันประชาชนมอสโกไปหลายคน เป็นเงินหลายๆร้อยล้านอะไรประมาณนั้น แต่ว่าผู้พันเนี่ยให้ความช่วยเหลือ แล้วตอนเนี้ยไอคนคดโกงเนี่ยมันหลบซ่อนในสถานทูตสวีเดน ซึ่งทำให้ประชาชนโกรธเกรี้ยวมากไปรอดักฆ่าอยู่
Quite the dresser. Like it.
ผู้ จ้างวานของเราคือไอ้สองคนนี้พยายามจะยึดอำนาจของประเทศ
My bad, sir.
ลูกลูกค้าของเราเลยจ้างให้เรามาเก็บพวกมันก่อนก่อนที่มันจะยึดอำนาจ
How's your father?
Doing well. Thanks for asking.
เราจะทำ ภารกิจ
He's upstairs right now working on this novel of his, some uh, political thriller, I think.
ฐานที่ตั้งเราจะ ฆ่านายพลก่อน เพราะนาย พลไปตั้งฐานที่ตั้งของกอง กำลังของมันเนี่ย
You know, airport lit.
Oh, that's nice.
ในโรงเรียนเก่า ซึ่งบ้าน หลังนี้คือบ้านของครูอดีต
So he does appear to be old school.
Well, he was headmaster for thirty years, yet he still carries around the master key.
ครู อดีตครูสอนโรงเรียนที่นั่น
You know, the one that fits all the locks.
ซึ่งมีกุญแจที่เราสามารถเข้า ได้โดยไม่ต้องใช้
Doesn't seem to be able to part with the damn thing.
ปิกล็อก
But that's nostalgia for you.
ซึ่งก็มีความ จำเป็นสูงมากเราเลยจะ
Well, maybe now he'll be a famous writer instead.
มาขโมยของที่ นี่ คือกุญแจนั่นเอง
<laughs> And maybe my carpets are magical.
<laughs> Oh, give your old man some credit, Marwan.
ผมชอบชุดสูทแบบ คลาสสิกของ Hitman มากเลยก็ สูทธรรมดา
He might surprise you yet.
แต่เนคไทแดง โคตรจะ เป็นนักฆ่าเลย
Anyway, I've got to run.
มึงใส่ เนคไทแดง
See you round.
มึงบ้าหรือเปล่า
Yep, up, up, and away.
เราจะไปอย่างมีความเชี่ยวชาญ เราจะไม่วอกแวกนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่หลายครั้งก็ของ Hitman ก็คือ การฆ่าอย่างมีสไตล์ ลอบเร้นอย่างมีชั้นเชิง แล้วการรอคอยอย่างน่าเบื่อหน่าย กูเบื่อมากที่กูต้องรอ นี่คือครูครับ อดีตครูเก่า
Okay.
ซึ่งเราจะไม่รออะไรมาก ทุบเลย แค่นั้นแหละ กูเอาอิฐมาเพื่อการนี้แหละ เอ้า กูจะไม่ได้จะเปลี่ยนชุดมึง กูจะเอาชุด สี่สิบเจ็ด กูโอ๊ย ลุงก็แก้ผ้ากลางแดด ห่อ ห่อ ห่อหมกมาก็ไม่บอกโด อายุมากแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ภารกิจนี้ผมไม่จำเป็นต้องใช้ปืน ผมทิ้งปืนเลย เอ๊ะ ตะกี้เราเอา ฮิจึ๊บ ภารกิจนี้จะต้องเอาปิกล็อกมานะ ซึ่งไอเทมพื้นฐานของ Hitman ไม่มีปิกล็อกต้องเลือกเอามานะ ถ้าไม่เอามานี่บันไลน่องเลย
General Zaydan keeps coming down here to check on the prisoner. I hear they were close.
โอเค สองทหารสองคนเนี่ยคุยกันในเหตุการณ์ชิง ตัว
Way I heard it,
เบิร์ก
his brother was one of the policemen who got killed when the
อะไรวะชื่อไอ้นายธนาคารนั้นจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว มันชื่ออะไรนะ เออ ชื่อไอ้นั่นแหละ ดักช่วย
So he, uh,
ตอนแรกมันโดน จับขึ้นศาล
he got cold feet.
ฐานโกง กินประชาชน
Tried to blow the lid on the whole operation.
แต่ว่า นายพลเนี่ยเอาทหารไปบุกจับ
Uh, not.
ช่วยแต่ว่าใน
According to the soldiers, the condemned prisoner in the cell was a close friend of Zaidan.
ระหว่างช่วยเนี่ย คนสนิทของนายพล เนี่ยถูกตำรวจฆ่า เลยโดนจับมาสอบสวน
However, when his brother, a Marrakesh police officer, was killed During Strandberg's breakout, the prisoner decided to betray Zaydan and go public.
เราภารกิจของเรา คือจะแฝงตัวเป็นนักโทษแล้วดัก ฆ่ามันในห้องทรมาน
Alas, he was caught before he could thwart the coup d'etat.
ซึ่งแม่งเป็นความคิดที่ถ้าพูดจริงๆก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องการชุดนะครับ ที่นี่ไม่มีที่เก็บอันตรายด้วย อย่างที่ผมบอกไปการใส่ชุดสูทมันเท่ก็จริงแต่ แต่มันไม่ช่วยอะไรเลยอะ เท่อย่างเดียวคือฆ่าก็ต้องยิงรัดคอ ซึ่งมันไม่ใช่เทคนิคของ Hitman Hitman มันจะต้องแฝงตัว ถ้าเราไม่มีกุญแจดอกนี้นะ ยากบอกเลย มันนั่งมานั่ง pick lock หา crowbar อะไรยุ่งยากครับผม ผมแนะนำให้ไปเอาเพราะว่า
You're in. Good work, forty-seven. Now to locate General Zaydan.
อดีตครู นั้นใจดี อย่าเผลอใช้ pick lock นะเว้ย ภารกิจพังเลยนะ ไอคนข้างหลังมองอยู่ด้วยประเด็น ตรงนี้เราจะต้องมีความชำนาญนิดนึง มันยังไม่เข้าที่ unlock ไว้ก่อน สิ่งที่เราต้องทำคือ take down ทหารสองนาย ที่อยู่ตรงนี้ เพราะผมต้องการชุดของทหารยศสูงหมวกแดงคนนั้นที่อยู่ในช่องหน้าต่าง ไม่รู้คนไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อ๋อ คนนี้คนนี้ เราต้องรอคอยสักนิดหนึ่ง เพื่อให้มันเปลี่ยนจังหวะมาอีกด้านหนึ่ง จังหวะนั้นเราถึงจะจัดการ take down มันได้อย่างสบายใจ ต้องเร็วนิดนึงครับ ต้องมือเร็วนิดนึง แล้วก็โป๊ take down ไปอีกตัว เปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็ว จริงๆเนี่ยผมอยากจะทิ้งศพไว้เลยนะ ไม่ใช่ทิ้งศพทิ้งร่างที่สลบอยู่ แต่ว่ามันจะเสียแต้ม เราต้องการฆ่าแบบแต้มสวยๆสักนิดหนึ่ง โจะ เก็บให้หมด นี่แหละสไตล์ของ Hitman การฆ่าแบบไม่มีคนสงสัย ไม่ทิ้งร่องรอย ไม่เก็บหลักฐาน โอ้โห เป้าหมายกูเดินลงมาเร็วอีกแล้ว ทำไมตอนซ้อมมึงเดินลงมาไม่เร็วอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไร มีตู้ตรงนี้ เราจะยืนรอ
But as you see in actual combat,
ห้องนั้นนะ ห้องที่เป้าหมายอยู่
God bless
นั่นแหละคือห้องสอบสวนที่จับคนมา เราจะเข้าไปแทนที่แล้วดักฆ่ามัน
That's all it really is. You said it.
ในระหว่างนี้รอไอ้สองคนนี้คุยกันก่อนดีไหม การรอคอยมันเป็นเรื่องที่แบบใน Hitman มันต้องจำเป็นนะ ถ้าคุณไม่ได้เล่นแบบ speedrun นะ คุณต้องรอจังหวะ เพราะไอ้นี่สัญลักษณ์บนหัวสีขาวนั่นหมายความว่ามันจำได้
That is General Reza Zaydan,
แม้เราจะเปลี่ยนเสื้อเสื้อแล้วมันก็ยังจำเราได้ว่าเราเป็นใคร
keeper of the peace.
คือไม่ใช่คนของมันอะโอเค มัวแต่ฝอยเดี๋ยวก็ลืมเข้าอีก
You're dismissed.
เออแล้ว ก็ด้วยความว่าเราเป็นยศสูงกว่าเราก็หลอกไอ้ทหารผู้น้อยนี่ว่ามึงออกไปได้แล้วนายพล
General Zaydan's order.
สั่งกูมาอะไรอย่าง
Uh, yes, sir.
นี้
Uh, thank you, sir.
เออไม่ต้องขอบคุณกูหรอกมึงโดนแน่ๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนายพลตายแล้วมันคงไม่ฆ่ามึงหรอก
Yes.
เราจะแทนที่ไอ้หมอนี่ สิ่งที่เราต้องทำคือจัดการมันก่อน ลากศพมาไม่ใช่ศพ <laughs> ลาก จะเรียกว่าไงดีวะ คนนะเออลากคนนั่นแหละเพราะมันยังไม่ตายใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราต้องทำคือการรอ
Plan. Zaydan won't expect resistance from a tied-up prisoner.
นั่งรอเป้าหมายมาซึ่งไม่ นาน ไม่นานเหมือน mission ที่แล้ว mission ที่แล้วนี่โอ้ยเป้าหมายกูมาเร็วกว่าแยะมากับบ่อยอีกไอ้ mission ที่แล้วโอ้โหที่ปารีสใช่ปารีสหรือเปล่าว่า mission ที่แล้วไม่ใช่ mission ที่แล้วสิ mission หนึ่งมั้งปารีสนะโคตรเบื่อไอ้บอยเลยมึงนะมึงดีนะ mission นี้ไม่มีบอยกูเกลียดบอยมากแล้วกูไม่อยากขโมยชุดมึงด้วยกว่ามึงจะมาเดินยึกยึกยักยักอยู่ได้เหมือนมึงลืมแบบคือเดินมาแล้วกำลังจะถึงเราเฮ้ย กูปิดไฟห้องน้ำยังวะเดินกลับไปดูเหรอมึงโอ้โหกูรอเป็นนาที เออดีเดินมาเร็วระหว่างเรากำลังฝอยมันเดินมาพอดีแล้วเราก็จะแกล้งหลับเพื่อให้ไอ้นายพลหน้าโง่นี่ มันเข้ามาใกล้ๆเราเข้ามาใกล้ๆเราแล้วก็ปึ้ง หักคอซะเลย
Time to decide. What should I do?
เออไม่ต้องตัดสินใจหรอกว่าจะทำอะไรกับกูกูว่าจะตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับมึงมากกว่า เอาไง
Well, don't tell me you're sleeping, Syed.
เอ อกู sleeping เนี่ยก๊อกเข้าไปขนมอบกรอบดังกรอบ
Target down. Move on to Klaus Strandberg.
เป้าหมายถูกจัดการ ต่อไปสแตรมเบิร์ก ได้สิครับผมสบายมาก ปึ๊บโอ้โห เราจะออกไปด้วยชุดนี้เราจะไปออกไปด้วยชุดนายพลไม่ได้ เพราะออกไปด้วยชุดนายพลนี่งานหยาบ เพราะมันก็น่าจำหน้านายพลมันได้เพราะนายพลมันมีคนเดียวมันไม่เหมือน ทหารยศยศสูงระดับหนึ่งของ เรา
So what do you do?
ยืนเกะกะอีกมึงอะ
General Zaydan says the man's a traitor, and that's all there is to it. Cold feet about
สแตรมเบิร์กจะอยู่ที่
you ask.
สถานทูตสวีเดนนะ ซึ่งเราต้องเข้าไปโดยใช้ชุดนี้ไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือปลอมตัวเป็นนักข่าว ซึ่งไอเทมสำคัญในการใช้ก็คือเราจะต้องการ pick lock ซึ่งต้องเตรียมมาตั้งแต่ต้นเกมท่านไม่สามารถหา pick lock ได้ที่นี่ เท่าที่ผมรู้อะนะแต่ crowbar น่าจะหาได้แต่ไม่รู้อะหาไม่เจออะที่แน่ๆเสียเวลาหาท่านเตรียมมาตั้งแต่ตอนต้นเกมดีกว่า อย่าพยายามเดินชนใครด้วยนะ แนะนำอย่างนั้น โอ้โห แล้วอีเจนี่มาได้ยังไงวะเนี่ย ไปไหนก็ไปสิ เออ นั่นแหละ ไม่มีใครเห็น เนียนกริป กรอบ เคยนะ เคยรีบวิ่งมาแล้วไม่ดูนะ โอ้โห มีป้าคนนึง มึงทำอะไรอ่ะ อีป้า มึงไม่เสือกสักเรื่องได้ไหม <laughs> ไม่ใช่เรื่องมึง มึงเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวกูตบดาวโยก
Welcome, sir.
เฮ้ย ใครตบกูกันแน่ว่าตบดาวโยกนี่ สิ่งที่ต้องใช้คือเหรียญ This is a เหรียญ เพราะเรา มาเร็วไป
Good to see you, officer.
Huh.
เรามาเร็วไป ผมเคยมาตอนไอ้นี่เข้าประจำจุดไปแล้วอะ เราไม่ได้จะใช้อะไรจากไอ้นี่หรอกนะ ที่เราต้องการคือ ไอ้นักข่าว ไม่ใช่นักข่าว ตากล้อง ตากล้องที่มาเที่ยวที่นี่ คือหมอนี่ต่างหากที่เราต้องการ
What?
โชะขอโทษด้วยนะ กูต้องการชุดมึงอะ เก็บศพด้วย ความเนียนมันต้องเป็นเรื่องของปีศาจจริงๆ โอเค แล้วเราก็ออกไปได้เลย ต่อไปเราฆ่าไอ้นายธนาคารที่คดโกงประชาชน เอาเงินภาษีประชาชน แล้วมาจะมาล้มล้างระบอบ ไอ้พวกนี้มันเลว
I just got the fastest car.
ไม่ได้จริงๆ พูดแล้วขึ้น พูดแล้วขึ้นเลย ช่วงนี้อุณหภูมิขึ้น
Hey, cameraman.
ฝุ่นละอองฝนต่างๆนานานะฮะ ไข้หวัดต่างๆก็แพร่ระบาด ดูแลสุขภาพกันด้วย ด้วยความเป็นห่วงจาก เอเจนต์ สี่สิบเจ็ด แม่ ถ้ามีคนอย่างนี้ ถ้า เอเจนต์ สี่สิบเจ็ด มาบอก บอกคุณอย่างนี้คุณจะเชื่อไหม ผมไม่เชื่อ มึงแม่งนักฆ่า มึงมาเป็นห่วงกู มึงอย่ามาตอหลด นั่นคือสองนักข่าวที่เราต้องไปด้วยนะครับ เราในฐานะแคม รา
I could just about strangle Jerry. Stomach cramps. What kind of idiot eats shellfish from a buffet in this heat?
Relax, Pam.
โอเค เราต้องฟังมันหน่อย เพราะว่ามันจะบอกเป้าหมายเราว่า
Hired a local cameraman.
เราสามารถฆ่าสแตรมเบิ
Freelance guy. He'll be fine.
ร์กได้ยังไง
Oh, well, if you're not worried, Tyler, then I'm not worried.
เพราะว่าสองคนนี้จะเป็นคนสัมภาษณ์สแต รมเบิร์กหลัง
After all, it's not like this is a very important interview.
จากเกิดเหตุการณ์ ประท้วงข้างหน้าคือสถานี
I mean, it's certainly not like it's an exclusive or anything.
สถานทูตสวีเดนนะครับ ซึ่งคนไม่ พอใจมารอดักฆ่าสแตรม เบิร์กกันเยอะมาก
Pam, you remember that talk we had about low blood sugar? Mm-hmm. Yeah, this is one of those times.
Oh, so where is this guy anyway?
He'll be here.
Klaus Strandberg has agreed to an
โอเค
You have a
exclusive interview with celebrity G N N reporter
banana. Finally, where have you been?
Sorry, I'm late.
Pam Kingsley, no doubt to
Streets aren't safe.
เราต้อง เข้าไปในนั้นนะ
enrage the public even further. This could be a way inside the lockdown consulate, and the replacement cameraman, a local freelancer, is yet to arrive.
โอเค เยอะมาก คนรอดักฆ่า โกงเงินเป็นโอ้โหหลายล้านอะหลายล้านอะแล้วก็คิดจะยึดครองอำนาจของประเทศใครจะยอมใช่ไหมจริงๆถ้าฝั่งตรงข้ามแม่งจ้างกูนี่บรรลัยเลยนะเนี่ย
Pam Kingsley, G N N News.
Hey, cameraman,
We are here to see Klaus Hugo Strandberg.
nice.
Just a minute. Just a minute. All right.
ควันเหลืองๆนี่ทหารมันก็ยอมให้ปล่อยเหรอวะถามจริงหรือเป็นควันของทหารเองวะไปผู้พันก็ตายแล้วนะครับ
Thanks for responding so quickly. We never expected something like this. Not Denmark, you know.
Don't mention it. Nobody wants
เดินเร็วก็ไม่ได้พวกมันเดินช้าไงถ้าเดินมากชนเดี๋ยวก็ผิดสังเกตอีกอ้าวอีเจนี่มาสูบบุหรี่หน้าสถานทูตจริงๆ
Okay, remember, technically, Stromberg has not been convicted of any crime,
มึงอยู่ในสถาน ทูตแล้วถ้าพูดถึงมันเป็นเขตแดนของ สวีเดนมึงมาสูบบุหรี่
so we're not allowed to ask directly about the location of the
อย่างนี้ได้สวีเดนสูบ บุหรี่ที่สาธารณะได้ไหมไม่รู้
Stick to the facts.
I got it.
The accusations, the trial, uh, Stromberg's dramatic breakout, you know, get his side of the story.
Tyler, I got this.
เออรีบไปเถอะ
Right.
เออ
And you, aim and shoot.
เออกูเป็นตากล้องนั่นแหละกูเข้าใจเชี่ยอะไรผ่านหูผ่านหูไม่ใช่ผ่านหูผ่านหัวเฮลิคอปเตอร์นั่นเองรีบๆไปเว้ยแล้วมึงอย่าเดินชนกูด้วยกูขอร้องเดี๋ยวก็สงสัยอีก
This is it, guys.
Hey, watch it.
นั่นเห็นไหม
You made it. Most impressive, forty-seven.
มึงเดินเบียดกูเองมึงบอก watch it
Now to locate Klaus Strandberg. Uh, Pam Kingsley, G N N News. My name is Pearson. Mister Strandberg is ready for you. Follow me, please.
ปึ๊บเนียนกริปสิ่งที่เรามาเอาคืออะไรมันคือกุญแจรถครับ
Nevertheless, you must understand that the building is in
กุญแจรถที่เราจะไว้ใช้หลบหนีนั่นเลยต้องมาเอาก่อน
If the situation evolves, you will be evacuated without protest, yes?
หลัง จาก คือไอเทมต่างๆเนี่ยคุณควรจะเก็บ
Well, let's just hope it doesn't come to that, Miss Pearson.
ก่อน ที่จะ ทำภารกิจสุดท้ายเพราะถ้าทำภารกิจสุดท้ายการแตกตื่นมีแน่ถ้าคุณฆ่าโดยวิธีที่ทำให้แตกตื่นนะซึ่งผมทำบ่อยมากเกือบทุก mission เลยมั้งถ้าคุณฆ่าแบบรัดคอยิงให้ตายอย่างนั้นมันไม่แตกตื่นคุณมาเอาก็ได้นี่คือห้องสัมภาษณ์นะฮะสตรัมเบิร์กอยู่ในนั้นมองเข้าไปท่านก็จะเห็นนั่งเต้จุยอยู่นั่นฮะไขว่ห้างเลยนะไขว่ห้างบิ๊กซีโลตัสช่วงนี้ปิดนะฮะปิดปิดนี่คือเป้าหมายของเรา
Aha! Capital, you made it.
โอเค
Come on in. Come in, good.
มันใจเย็นมากเลยนะ
Pam Kingsley, A
แล้วตึกนี้มันจะกระจกเยอะไปอย่าง
pleasure. I watch your show all the time.
ฝั่งตรงข้ามนี่ถ้าถามจริงๆนะ ถ้าเป็นหน่วย sniper ดีๆนะ
You're even more lovely in the flesh.
จากชั้นนั้นอ่ะ ชั้นบนสุดอ่ะ ยิงลงมาเข้ากับบาลเนี่ยมึง
And this is
Uh, Tyler Clark, producer, and this is our cameraman, Finley.
ตายเปล่าเลยนะสตรอมเบิร์ก มึงไม่ค่อย คือมึงโกงกินแต่มึงเหมือนมึงฉลาดแต่
Tyler
มึงก็ไม่ฉลาดอ่ะ
and Finn.
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
Splendid. Well, <clears throat> let's do this, shall we?
จ้างกูนี่คุ้ม ตังค์สุดๆเลย
Where do you want me? Uh, the light is nice over here. Not that I want to tell you boys how to do your jobs, good heavens.
เออ มันก็ แค่พูดว่าเออ
Well, right here is fine, Mister Strandberg.
มึงมาสัมภาษณ์กูก็ จัดไฟทำอะไรดีๆหน่อยแล้วกันนะ
Sit down, make yourself comfortable, and we'll be ready in no time.
Oh, no, no, please, please. Call me Klaus.
คือมึงจะทำยังไงก็ทำเถอะ โอเค มึงอย่าเดินชนกูนะ กูสามไม่เดินชนแล้วเดี๋ยวมึงจะบอก เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ มึงอะทำ อะไร
Okay, I think we're set. Roll when you're ready.
Camera rolling.
When you got a sec,
นั่นแหละสิ่ง ที่เราต้องทำ
you could do something about the lights upstairs somewhere? Thanks, bud.
ภารกิจต่อไปของเราคือจะฆ่า มัน
You must be a photographer.
โดยใช้ควายธนูฆ่ามัน
Access to the consulate and first row seats for the interview.
Uh, <laughs>
Nicely done, forty-seven.
uh, gotta
ตรวจเลยครับตรวจเลยครับ
rub you down, sir.
ผมให้ตรวจครับ
<laughs>
อาวุธผมทิ้งหมดแล้วครับ ไม่ใช่อะไร ตรวจได้เลยครับ มีแต่ปิกล็อกจะจิ้มตามเนี่ย
Uh, hello, uh, what do we have here?
อย่าเผลอกด X นะกด X นี่กูเริ่ม mission ใหม่เลยนะ
<laughs> Going commando, huh? <laughs>
ไม่ได้ทรงไม่ ได้ save เลยนะ
Sorry, just kidding. That wasn't funny, sorry.
Well, I heard he did an
ผมจะไม่พยายาม
<laughs> Thanks.
save ในระหว่างเล่นนะ
You can go through.
five was
เพราะว่ามันจะขัดจังหวะให้มันไหลลื่นต่อ เนื่อง
That's nice, Jenny.
On your doorstep, and you were arrested for billions of dollars in misappropriation.
Such were the charges, yes.
Do you have explanation to these accusations?
ปึ๊บ ไม่ใช่ควายธนูกวางมูสนี่หว่าโป้งเข้าไป ตายสิครับ
Head towards an exit.
เหลืออะไรอ่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องทำคือในตึกเนี่ยมันมี กล้องวงจรปิดสิ่งที่เราต้องทำคือให้แนบเนียนไม่มีหลักฐานคือเราต้องจัดการกล้องวงจรปิด
Oh, so many cameras here today. Okay.
Strandberg saw Victor Khan his estranged teenager
จริงๆเรา ออกไปได้เลยนะตอนเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้อง มาทำอะไรนะ
out of a seven-figure inheritance.
แต่ว่า ความเป็นจริงระดับแบบมือสังหารเว้ยเอเจนต์สี่สิบเจ็ดนะเว้ย
Joking. That.
มันไม่ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มาไงก็ไม่รู้เอ้ยรอบนี้มันไม่นั่งคุยกับแม่มันหรือไงวะ อุ้ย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 เหี้ยรีบวิ่งดีกว่า รีบวิ่งดีกว่า ไอ้ห่าเอ้ย มึงหันมาได้จังหวะดีเหลือเกิน อยู่ดีก็หันมาเว้ย เดี๋ยวรีบออกดีกว่า มันตามกูไม่ทันหรอก กูวิ่ง กูวิ่ง โห ตะกี้จะเงียนกิฟละ มันเพิ่งเดินเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนเห็น โอ้โห คนเห็นกูเยอะเหลือเกิน ทำไมเล่น เล่นจริงนี่กับซ้อมนี่ช่างต่างกันเหลือเกิน วึบ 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 ถือจึ๊บ ฟึบ โอ้ชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ เรียบร้อยเฮ้ยเกือบมีคนเห็น ผมขึ้นรถด้านๆอย่างนี้แหละ ระดับ เอ เจ สิบเจ็ด หน้าด้านไม่เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดามากๆ โอเค นิวยอร์กสองวันต่อมา
Compromised? But I...
ผ่อนปลนกันเหรอ
I don't understand. There is no sign of forced entry, no alarms, nothing.
ผมไม่ เข้าใจ มันไม่มี สัญญาณการบุกโจมตีเลย
One of my people has gone missing in Johannesburg.
คนของเราหายตัวไปกุญแจก็เช่นกัน
A key bearer.
I wish I'd been informed.
มัน
Still, the system demands two keys, and the rest are all accounted for.
หวังว่าคงจะ มีหลักฐานนะแต่เท่าที่ได้ฟังมามันต้องมีสองกุญแจไม่ใช่เหรอ
Except for your late predecessors.
Cobb? But
คอปเตอร์เหรอ
his plane went down over the Pacific.
เครื่องบินเขาตกไม่ใช่เหรอที่แปซิฟิกอะ
It was an accident.
มันเป็นอุบัติเหตุ
Such was the conclusion at the time.
ในเวลานี้มันช่างเหมาะเจาะเกินไปหรือเปล่าว่าไหม
Yes.
เปิดมา
People die, Mister Fannin.
ผู้คนตาย
Happens all the time, even to us.
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง
What seems like a conspiracy
แม้แต่เรา ต้องรับผลที่ตามมา
probably isn't. And yet,
และใช่
the failed coup in Morocco,
เราผิดพลาดที่โมร็อกโก
the ether virus.
ไวรัสก็เช่นกัน
Someone knows about us.
บาง คนรู้เกี่ยวกับเรา
There was a pattern and I failed to see it.
ฉันพลาดเองที่มองไม่เห็น
Providence is under attack.
โพวิเดนซ์ถูกโจมตี
How much was there?
มากแค่ไหน
Money?
เงินน่ะเหรอ
<laughs> Not money, Mister Fannin.
พูดเป็นเล่นน่ะ
Information
ข้อมูลต่างหาก
on all of our assets and operatives.
ความช่วยเหลือทุกๆอย่างของเรา
Like you.
เหมือนคุณ
Dig a trench, Director. And make it a deep one.
ขุดให้ลึก ขุดให้ ลึก
Because none of you are safe anymore.
เพราะพวกเราไม่ปลอดภัยกันอีกแล้ว